ทีเนี้ยค่ะไอ้ข้างเนี้ยมันหลุดเหมือนเส้นเอ็นมันได้ฉีกไปแล้วค่ะแล้วเขาเป็นมาเป็นอาทิตย์แล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ มาถึงแล้ว โรงพยาบาลสัตว์ที่จะให้พี่หมูท้าตรวจร่างกาย ไปครับจูงเลยแม่จูงเลย ขาขึ้นเลย
ไม่ได้ทำวัคซีนนะ
<laughs> พี่ท้านิ่งๆหลบนิ่งๆ
ตรงนี้เด็กแก๊งหนึ่งเลยสี่โอ้ยสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีคร
อยากเล่นกับัน้องๆไม่ใช่แล้วล่ะตรงนี้ต้องเป็นคนเข้าแล้ว
บ
โอ้ยนี่ยิ่งขี้เล่นด้วย ทำไมโอ้ยทำไมชอบเล่นอ่ะ ว่าไงครับ อยากเล่นกับพี่ๆเขาสิที่ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
ว่าไงครับลูกกี่ขวบแล้วครับ
4 เดือนครับ
อ๋อ4 เดือน ตรงนี้เป็นพี่หมดเลย ตรงนี้เป็นพี่หมดเลย ของเราเป็นในนี่มันเลยเสียไป ขี้เล่นอันนี้ขี้เล่นมาก
ใช่ครับ
ขี้เล่น โอ้โอ้
นี่ครับ
ยิ่ง4 เดือนยิ่งเล่น
อันนี้ก็มารอคิวนะครับ จะทำการตรวจเลือดแล้วก็ตรวจค่า ตับค่าไตอะไรต่างๆนะครับ ว่าร่างกายของเขาพร้อมในการผ่าตัดวันศุกร์นี้ไหมนะครับ <laughs> ความคึกพร้อมนะครับ แต่เดี๋ยวตรวจร่างกายกันว่า ความพร้อมของ ค่าเลือดค่าตับค่าไตนั้น โอเคหรือไม่ ถ้าโอเคเราก็ตัดสินใจที่จะให้เขาผ่าตัดเลยนะครับ เพื่อที่เขาจะได้กลับมา เดินได้ปกติ เหมือนเดิมนะครับ
อันนี้คุณหมอเขามีลงวันที่จะทำอะไรหรือยังยังไม่ได้คุยรายละเอียดใช่ไหม
เห็นว่าวันศุกร์อะครับ
ใช่ใช่คุณหมอกระดูกเข้าวันศุกร์
อ๋อแต่ยัง
ได้ ได้ใช่อันนี้วันอะไรวันพุธไม่ใช่เหรอ
วันนี้พุธพุธพุธ <laughs> อ่ะเรา
ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ปกติอะสะโพกหัวเนี่ยค่ะกระดูกของท่อนบนเนี่ยมันจะต้องอยู่ในเบ้านะคะปกติไอ้สองอันเนี้ยมันจะยึดกันด้วยเส้นเอ็นเหมือนมีเอ็นขึงไว้อยู่
ครับ
ทีเนี้ยค่ะไอ้ข้างเนี้ยมันหลุดเหมือนเส้นเอ็นมันได้ฉีกไปแล้วค่ะแล้วเขาเป็นมาเป็นอาทิตย์แล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
ตอนแรกค่ะถ้าสมมติว่าเพิ่งเป็นอ่ะจะยังแบบเหมือนวิธีการรักษาจะมีสองแบบนะคะก็คือจะดันกลับเหมือนวางยาสลบให้เขาอยู่นิ่งๆแล้วดันกลับแล้วก็พันไว้แล้วก็กักบริเวณแต่นั้นคือเหมาะกับเคสที่เพิ่งเป็นเพราะว่าถ้านี่เป็นมาเป็นอาทิตย์แล้วบางทีมันมีพวกพังผืดที่ไปยึดแล้วค่ะโอกาสดันกลับแล้วมันจะหลุดได้ง่ายมากนะคะวิธีที่สองที่ต้องทำคือการผ่าตัดเลยนะคะที่โรงพยาบาลเราอะค่ะก็คือถ้าจะทำเลยคือตัดหัวกระดูกตรงนี้ทิ้งเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้คือถ้าสมมติว่าตอนนี้ที่มันหลุดอะค่ะกระดูกชนกระดูกเนี่ยมันเจ็บมันคือการเสียดสีกันทำให้เขาเดินกระเพกได้นะคะเพราะฉะนั้นคือจะตัดหัวกระดูกตรงนี้ทิ้งนะคะหลังจากนั้นคือต้องกายภาพให้กล้ามเนื้อค่อยช่วยพยุงแทนนะคะ
แล้วเหมือนกับทรงว่าจะเสียไปด้วยเลยไหมครับอย่างงี้
ทรงการเดินใช่ไหมเอ่ยคือถ้าสมมติเรากายภาพเหมือนฝึกเขาลงน้ำหนักให้กล้ามเนื้อเขายึดพยุงได้ค่ะการเดินอาจจะกลับมาเป็นปกติได้นะคะแต่ช่วงแรกคือกระเพกอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นการผ่าตัดหัวกระดูกมันค่อนข้างเจ็บเยอะมากนะคะแต่คือใช้การกายภาพเอาเพื่อให้กล้ามเนื้อเขาพยุงได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าใช้เวลานิดนึงเพราะเขาเป็นสุนัขใหญ่เพราะฉะนั้นน้ำหนักเขาเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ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 
อันไหน
<laughs>
ลืมตัวแล้ว
เรียนตัวเนี่ย
ไปหนีเข้าห้องดีกว่า
หมูทะ ไปกลับบ้านกันเนี่ย นัดผ่าตัด29 10 โมง กลับบ้านก่อน วันศุกร์ เตรียมพร้อมในการผ่าตัด